วันนี้มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ว่างงานจากการสอนแล้วครับ เราจะมาทำช่องลมกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ผสมปูนกันก่อนนะครับ
เคาะทำไมอ่ะ
ขอให้ปูนมันละเอียดนะครับ โอเคครับปูน เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่แม่พิมพ์ต่อครับ มาครับตามมาครับ เราก็จะมาใส่แม่พิมพ์ ดูผลงานนะครับ ครูพละ นี่ครับอาวุธ เฮ้ยไม่ใช่ครับลืม ทุบก่อนครับผม ทุบ
อาจจะมีซาวแท็ก
ทุบไป ทุบพอแล้วครับทุบให้มันแน่นนะครับ ตรงไหนที่มันมีช่องเราก็ปูนใส่ไปต่อ ครับทุบไป สถานการณ์โควิดแบบนี้ เราต้องทำทุกอย่างครับ
ซาวแท็กนิดนึง
มันแน่นแล้วเราก็จะมา รีดให้มันเนียนนะครับ
อันนี้ธุรกิจเสริมเหรอคะ
ธุรกิจเสริมครับหลังการสอนครับผม อาชีพเสริม
วันหนึ่งทำได้กี่ก้อน
วันหนึ่ง ผลงานครับ ไปดูใกล้ๆได้ครับ ตามมาครับ นี่ครับผลงานแต่ละวัน ความสวยงามไหมครับ สุดยอดนะครับ เชิญดูเลยครับผม นี่ครับทำเพิ่ง สิบนาทีครับได้ประมาณนี้แหละครับ มาครับ เรารับชมแล้วเราก็มาทำต่อกันครับ เราดูผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม ตั้งใจไปหน่อย ครับผม นี่ทำเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีแผ่นรองนะครับแผ่นรอง อึ๊บ กลับด้านก่อนครับ มาดูผลงานนะครับผม <laughs> รอดูครับรอดูผลงาน เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับผม เสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะเอา ไปวาง ต่อไปครับ ทำความสะอาดก่อนครับปูนน่าจะหมดแล้ว วันนี้น่าจะพอแค่นี้ครับผม ปูนหมดแล้วครับ ครับผมลาไปก่อนครับผม